งั้นเดี๋ยวผมขอสุ่มอาวุธหน่อยดีกว่า ได้อะไรอ่ะอุ้ย ได้ปืนคู่ว่ะ คาตานะเวนี่นี่แงมเจอกูนี่นี่ว้าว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  what the fuck bro Woo that's so nice bro เอ้ยโยนะทุกคนวันนี้นะครับ เราอยู่อีก map หนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นกระแสในเวลานี้นะ นั่นก็คือ Hunty Zombie นั่นเองนะครับ อันนี้ผมบอกกันว่าผมไม่เห็นมาสักพักแล้วแต่ว่าไม่เคยเล่นเลยนะครับ มาทุกคนเดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าแมปนี้เนี่ยจะสนุกหรือเปล่านะ ถ้าสนุกผมเล่นยาวแน่นอนครับ ไปไปรับชมในเกมพร้อมๆกันเลยครับ let's go มาคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ในเกมแล้วก็ โอ้โห ดูแต่ละคนดิ โอ้โห ดูคนดูแต่ละคนดิ ปืนสวยๆอาวุธสวยๆทั้งนั้นเลยอะว้าว ไหนขอดูซิมีอะไรบ้าง อ๋อ นี่มี trade ใช่ไหมเป็น weapon trade ไหนดูซิ อ๋อ จะมีของตามนี้ โอเค เป็นอะไรอีก achievement โอ้โห เท่าที่ผมเห็นตอนนี้นะ ทุกคนดูแต่ละคนดิ โอ้โห อะไรบ้างวะเนี่ย มีสัตว์เลี้ยง มีโอ้ ว้าวมาคนเยอะขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห คุณผู้ชมคนเยอะแล้วเนี่ย มีอีเวนต์ไหนดูอีเวนต์ดิ อีเวนต์มีอะไรบ้าง อุ้ย มีเคียวกับดาบคู่เหรอ โอ้โห play nightmare campaign เล่นแคมเปญโหมดยากสิบรอบ คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าผมเล่นตอนนี้คุณผู้ชมคิดว่าผมสามารถเก็บสองอันนี้พร้อมกันได้ปะอุ้ยเคียว โอ้โห เงื่อนไขก็คือเงินหนึ่งล้านนะครับ แล้วก็ level quest เวลสิบบวกนะ เอาละเอาละอันนี้ไม่เล่นเจอเอ็กไม่ได้เล่นแล้ว <laughs> มาเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคุณผู้ชม ตอนนี้ผมไม่คิดว่าน่าจะไม่สุ่มอะไรได้ปะอยากได้เคียวอ่ะล้านหนึ่งอ่ะไหนเขาดูสิสตาร์ทยังไง play size หนึ่งคนพอ choose map choose different เอา normal พอครับ แล้วก็เคลียร์เลย let's go ไหนดูสิ ตัวโอ้ย มาดิ อุ้ย มา อืมอืมอืมโอ้โหโว้หลบกันหลบกัน มีหลบปะวะ เฮ้ย มีหลบอยู่นี่คุณผู้ชม โอเค โอ้ย โดน เอ้ย อย่าตีฉัน กด skill ว้าว อุ้ยเท่ว่ะ ได้เรื่องเหรอเนี่ยคุณผู้ชม มาดิ มาดิ หลบเว้ย มา หลบ มาดิ มา มา เออ มา โอเค คุณผู้ชม ต่อเว้ย มี skill มี skill คุณผู้ชม แซด เอ็กซ์ ซี นะครับ skill นะ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ตัวเองจ้าเอ๋หลานตานี่ นี่ฟาดแม่งเลยหมุน หมุนตะริวตะริว กูตะริวเลยทีนี้กูตะริวเลย เราบอกทุกคนกัน โดดชาร์จเออหุย หุยมันอยู่นะเนี่ย เฮ้ยทำไปเล่นไปคุณผู้ชม เฮ้ย น่าสนใจแบบนี้ เอาว่ะ ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง มาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะหลานตา มึงโดนกู มาดิ คือตอนนี้ผมของยังกากอยู่คุณผู้ชม มาฟาดฟาดเอ้ย อย่า อย่าทำกู มาดิ มาไว้ หลบก่อนหลบก่อนคุณผู้ชม ผมยังไม่ใช่ skill นะ ตอนนี้มันยังน้อยอยู่ ฟาดฟาดอุ้ย ใช้ได้คุณผู้ชมใช้ได้ใช้ได้ แจ๋วแจ๋วแจ๋วอย่างเงี้ยชอบ เออ เปลี่ยนแนวเล่นบ้าง <laughs> เอาละ เอ๊ะเอ๊ะอ้าวไม่ใช่ <laughs> กดผิด กด skill ผิดแป๊บนึงผมจะกระโดดตี มาดิ มา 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 เอ๋เอ๋ ใหม่มานี่ดิ ว้าย มาทุกคนลากลากรวมก่อนลากรวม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 ก่อนลากรวมมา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  เข้ามาเข้ามาเข้ามาไอ้หนูมา หัวแตกไปดิมึงสวยเฮ้ยมันว่ะติดใจหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีอะไรแนะนำผมได้ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับแนะนำผมได้นะเพราะผมเองก็เพิ่งเล่นนะครับ แต่เอ๋ หมับเข้าให้ หมับเข้าให้หมับหมับ หมับหลบก่อนทุกคนหลบก่อนโอเคไปเว้ย ลุยลุยลุย ดูโอ้โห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 เฮ้ยตอนนั้นเฮ้ยระเบิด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  มันจะระเบิดใส่เราใช่ไหมนะโอ้ยอะไรวะน่ะ what the fuck ใจเย็นพี่ชายผมเพิ่งเล่น หลบก่อนหลบก่อนหลบมาหลบมาหลบมาโอเค เอาแล้วนะเอาแล้วนะหมุนตริ้วตริ้วไม่ได้หมุนที่ว่าว้าว เอาผู้ชมอุ้ยนั่นบอสมาดิมาโดดใส่แม่งเลยสวย มาดิไปไหนหืมหืมมึงมานี่สิมึงมานี่สิไอ้หนู เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ ผมเหลือของได้ป่ะตรงนี้ไม่น่าเหลือเลยเนาะ มันดีว่ะ <laughs> ค่อนข้างติดใจ โอ้เยอะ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 ชอบเลย มารวมมารวมมารวมรวมมาซี่มารวมมาซี่มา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 ซี่แม่มึงอะไรอะบอสหรือเปล่านะ เอ๊ะ ใช่บอสหรือเปล่าไม่น่าใช่ว้าว what the hell bro บุ้ม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงมึงปล่อยน้ำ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 ใส่กูทำไมหึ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 โอ้ย ทำกูทำไมวะ ไอ้ zombie อะ โอ้โหโอ้โหทุกคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราต้องเล่นแบบมีสติ อันนี้มันปล่อยน้ำได้ผมจำได้ลบโอเคลบโอ้ยเออเดี๋ยวใจเย็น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 ทุกคนใจเย็นหมา โดดทุบแม่งเลยหลบ มีมีกันให้กูไหม หลบก่อนทุกคนหลบก่อน มาหลบรอมาสวย รอมา โอ้ ไหวอยู่ไหวอยู่ผู้ชมไหวอยู่ไหวโอ้โหเริ่มนัวแล้วเริ่มนัวเอาตรงนี้เอาไอ้ สวยโอเคหลบก่อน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  มาสิมาสิโอ้โหแม่งเอ้ย อุ้ยมันว่ะ คือมันสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะคุณผู้ชมคือตอนนี้ผมมีเพื่อน เฮ้ย ไหนดูสิ โอ้โหไอตัวนี้อีกไม่ชอบแม่งเลยว่ะ ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยโอ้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 ยอย่าทำกูโอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุกคนใจเย็นใจเย็นเราได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ใจเย็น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  มาโอเค โอเคยังรอดยังรอดยังรอดโอ้แม่งรัวเกินว่ะโว้ว มาสิมามามา มารวมมารวมมารวมมาเลยรวมมาเลยหมุน โดดทีนึง อือ ได้อยู่ระเบิดเป็นหนึ่งครับสวยไม่ทำไรอะทำไรอะโดดเหรอโดดเหรอโดดเหรอหืมโดดเหรอเฮ้ยมี skill กด G ว่ะ ulti ใช่ไหมอู้ เยอะจังอะพ่อหมาขอได้สิปั๊บปั๊บ ulti มาเว้ย เฮ้ยเฮ้ยอู้เท่ อะ ตีหรือเปล่าเมื่อกี้เออเดี๋ยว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 ใจเย็นพี่ชายมาสิมามึงมานี่ อุ้ยมีกด skill ด้วยนะทำไปเล่นไปคือผมว่าของไออีเวนต์แม่งน่าเท่มากแน่เลยคุณผู้ชมชัวร์การันตีหมุนก่อนเลยอย่างแรกเอานี้ก่อนเลยเก็บตัวนี้ก่อนครับ มาตีธรรมดาตีไปตีไป นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่กูมาแล้วจ้า ทุบกูทุบกูทุบหมดอ๋อนั่นทางออกหรือเปล่าโอ้โห อะไรวะเนี่ย ไป อืมทุบแม่งก่อนเลยโอ้โอ้โอ้โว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 ้ โอ้ยชิบหายแล้วผมผมก็ผิดผมโอ้โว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 ้โอ้ยมืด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 กูมองไม่เห็น อย่าทำกูไอ้พวกเหี้ย โอ้ยนัวจัดคุณผู้ชมอย่างนัวตอนนี้อย่างนัวนัวแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  มาดิดิมึงอะ ตบโอ้ย ไหวอยู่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 ไอ้อืมอืมแม่งหลบว่ะ มันหลบมันกระเด็นวะโอ้อุ้ยอย่าทำกูดิอย่าทำกูแรงโอ้ย ไอ้ห่ำนี่แม่งหรือโดนกูแน่มึง มีของกูจะมาแก้มือกับมึง เดี๋ยวให้มันตีมาให้มันตีมาเรามีที่กำบังอยู่ผู้ชม โอ้ยโอ้ยไม่กำบังแล้วไม่กำบังแล้วมึงมานี่ดิเอาไงกูฮะ ไอ้เวนนี่ โอ้โห แต่แม่งก็ตายยากตายเย็นด้วยนะประเด็น <laughs> คือถามคำเดียวลงไปมีอะไรเปล่าลงไปแล้ว โอ้ยผักก็ผัก นั่นคืออะไรอ่ะนั่นคือของเลย อย่าทำค่อยอย่าทำค่อย หมุนแม่งเลยอืมหมุนแม่งเลยนี่เนี่ยโดนกูโดนกูโดนกูมึงโดนกูนี่มึงโดนกูนี่มึงโดนกูนี่ เดี๋ยวคุณผู้ชมไหนดูของซิคืออะไรอะ อะไรเหรอ อ๋อเรียกให้ช่วย อุ๊ย เรียกอย่างนี้แปลว่ามี zombie ต้องมาชัวร์ การันตี หรือเปล่าดูคลิปเอง ใครได้สำรวจอะไรที่มีแต่บ้างเฮ้ยตกใจหมดอะไรวะ ไม่นะ มันมากันหมดแล้วกูจะมันมาแล้ว มาดิ มานี่ดิมึงอะเอาหัวมาตัดดิอืม เอาละเอาละเยอะละ ได้เวลาได้เวลาหมุนติ้วหมุนตริ้ว มาสวยอยู่ได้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 อยู่มาดิอืมมาสิมามาสิ อืม เยอะว่ะโอ้โหโอ้ระเบิดมาระเบิดมาระเบิดมา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนระเบิดเร็วระเบิดเร็วระเบิดเร็วเพื่อนระเบิดเร็วระเบิดเร็ว อือนี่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 ตีแล้วหลบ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 คุณผู้ชมตีแล้วหลบตีแล้วหลบนี่ตีแล้วหลบระเบิดไปหลบไป เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมต้องดูข้างหลังกันเผื่อมันตันโอเค อืมค่อยๆตีค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆตอดได้ไม่เป็นไรตอดไปตอดไปไหวอยู่หลบมา เก็บเลือดเก็บเลือดเลือดเยอะเลือดเยอะเลือดเยอะ โอ้โหสองนาทีมึงบ้าปะเนี่ย โอ้โห โชอบว่ะหมุนแล้วกันหมดเกลี้ยง ว้าวออกไปออกไปจากกูออกไปจากกู มามาสู้กลางลานเนี่ยมา ไปละกันมึงไปละกันห้ามไปละกัน มาดิ หลบมาหลบมาจะหมดแล้วคุณผู้ชม มีคนจะมาช่วยผมแล้ว เย้ เย้โดนกูมึงโดนกูนี่เนี่ยไปก็ได้วะ ทุกคนหนีหนีมันโอเค กูเกือบไม่รอดงั้นเดี๋ยวผมขอสุ่มอาวุธหน่อยดีกว่าอยากเป็นอาวุธบ้างอ่ะเดี๋ยวอาวุธอาวุธ item item มันต้องไปที่นี่ weapon ครับผู้ชมเอางี้ผมขอสุ่มสักแสนหนึ่งไป ได้อะไรอ่ะอุ้ยได้ปืนคู่ว่ะ ว้าวอุ้ยผมได้ปืนคู่คุณผู้ชมมันไม่ใช่ละถ้าคุณผู้ชมเดี๋ยวนะมันที่ห้าทับห้าสิบแล้วก็ดันคืออะไรอ่ะสุ่มให้หมดเลยปะล่ะเอ๊ะหรือว่าถ้าเกิดได้ห้าสิบจะได้ mythic ก็ไม่แน่ งั้นก็ผมก็รอยาวๆเลยกันทั้งนั้นนะผมจะสุ่มไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม คาตานะ อุ้ย mythic มาแล้วคุณผู้ชมได้โอ้ยได้คาตานะแล้วไหนดูดิ มาแล้ว ไหนอยู่ไหนว้าวไปเลยคุณผู้ชมไปเราไปดูดีกว่า let's go let's go let's go อ๋อคุณผู้ชมเปลี่ยนอาวุธได้อุ้ยสลับไปมาได้อ้าว เจอกู โอ้ยเป็นไงเป็นไง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมาดิมาอืมอืมอืมมาสิมาเปลี่ยนอาวุธนี่เจอคาตานะกูนี่เจอคาตานะกูนี่โอ้โหโคตรเท่โคตรเบียว เอาวะ นี่มันว่ะชอบเอาละผมต้องติดแบบนี้แน่เลย <laughs> มาสิไหนขอดูอาวุธหน่อยสิขอดูขอดูเอ้ยขอดู skill มันเท่ขนาดเนี้ย มาเออ <laughs> มาสิมึงเข้ามามึงเข้ามา มาสิ เฮ้ย เวอร์ เวอร์ไปเพื่อนโอ้ตกใจ ไหนดูดิมาดิมาดิมาดิ นี่ไง ใช้ได้เนี่ยเฮ้ยมันจะโหลดอะไรกันหนาวะ <laughs> เออขอผมขอดู skill ปืนหน่อยดิอยากเห็นนะ มี headshot มีแจ็คพอตแล้วก็ bullet hell นะ นี่นี่ไหนอู้เย็ดเท่เท่จังวะ ชอบชอบ คือผมชอบมันเท่เท่มันเท่เลยครับเข้าใจแล้วทำไมคนติดอ๋อ skill มันเท่ โอเคโอเคโอเค มาดิมา เท่ล่ะนี่ไงจากปะล่ะ ไอ้อาร์คปืนไกลนี่ แต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ใช่ป่ะ อย่ามาระเบิดตรงกูนะ ทำอะไรทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรฮึมึงทำอะไรนี่ อันนี้ดิมึงอ่ะ อันนี้ดิ กูมีของแล้วไง มามาไม่กลัวเว้ยไม่กลัวเว้ย ลงมา โอเคแจ๋วอยู่แล้วปืนมาแจ็คพอต เท่เกินอ่ะ แต่ก็ระยะไม่ได้ไกลมากนะผู้ชมปืนอ่ะเพราะมันเป็นปืนลูกซองอ่ะ แต่ก็ว่า มึงก็อยากจะทำกูเนาะไหนขอดู bullet hell หน่อยเด้ bullet hell bullet hell มารวมมารวมมาไอ้หนู ไอ้หนูทั้งหลาย ไอ้เวนนี่นี่ไงเจอกูนี่นี่ว้าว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  what the fuck bro วู้ that's so nice bro เท่ว่ะเฮ้ยผมชอบเฮ้ยมันเท่จริง ระเบิดผมต้องล่อตัวก่อนว่ะให้มันให้เออให้มันระเบิดมา พ่อมึง อืม ถูกกับมึง headshot หลบก่อนหลบก่อนโอเคโอเคเก็บตังค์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  ตังค์จำเป็นตังค์จำเป็นคุณผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวต่อนนี้ผมจะเก็บเงินล้านนึงแล้วผมจะเอาเคียวนะ เจอกูแน่กูเอาแน่มามึงมาเลยมึงมาเลยนี่มึงเจอกูนี่ไงแต่เท่คุณผู้ชมโคตรเท่เลยว่ะคุณผู้ชมผมแนะนำนะถ้าคุณผู้ชมไม่มีปืนนะไปเอาเท่โคตรโคตร แม่งแบบออร่าจัดเอาแล้วไงผมมีแมปเล่นใหม่แล้ว <laughs> อะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไร อุ้ยไม่ไหวแล้วผมเปิดผิดที่ เก็บตังค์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 ไม่รีบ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 เพราะผมมี skill ยังไงแล้วหลบก่อน มา ไม่เทพเราคุณผู้ชมแม่งเฟี้ยวจัดปืนอ่ะ ของดีของดี หนีไปไหนหนีไปไหนจ้าเอาจริงรู้สึกติดใจปืนมากกว่าดาบละแต่ดาบก็เท่ มันน้ำเมือกมึงเหม็นว่ะมานี่ดิ ตายหมด มามามาเลยมาเลยเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์พอมีของดีโคตรไวอ่ะนี่ผมขึ้นมาดาดฟ้าเนี่ย ได้ยินเสียงผลแล้ว อ่ะมึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาไอเวน มึงเข้ามาไอ้เหี้ย มึงอะตัวดีมึงอะตัวดีเวน ผมบอกมันไม่กลัวตอนนี้มาเลย แจ็คพอต headshot มา มาดิมึงอะมาดิดิมึงอะอะไรเอาอะไร อันแน่อันแน่อันแน่อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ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  อ่าคุณผู้ชม let's go โอ้ อย่าทำค่อยอย่าทำค่อย มึงไหวพวกมึงละ โอ้ยเฮ้เนาะ มาดิมาสิอะไรอะไรอะไรมึงอะไรทำไม จะเข้าชิดกูทำไม คือถ้าผมอยากเปิดเปิดรวมได้ป่ะคุณผู้ชมแบบลากรวมทีเดียวแล้วก็ตีแม่งอย่างเงี้ยอันตีไปดิมา มึงเข้ามาเลยเปรต โอ้โหโอ้โห ปาด แม่งเปิดทีเดียวหมดเลยคุณผู้ชม เวอร์จัด รวมมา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 คุณมี bullet hell ไว้เพื่อนมึงเข้ามาเลยเพื่อนจะเอาหมดเลยก็ได้นะกูไม่ติดอ้อยให้กูก่อน มา มาลงกันมามามาคนเดี๋ยวทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดู หมดเกลี้ยงเหลือตัวเดียว โคตรบ้าคุณผู้ชมบ้าจัด เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง เรากูแป๊บเรากูแป๊บกูขอเรียกเพื่อนกูก่อนแป๊บนึง ไปเว้ยคุณผู้ชมได้เวลาละได้เวลามัน เวลาแห่งความว้าย ติดอีกอ้าย เวลาแห่งความสนุกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วมาสิจ๊ะ มาโอ้ย ทำอะไรกูเมื่อกี้ฮะเมื่อกี้กูยังตีอยู่เลยล่างกูมาทำไม อืมมาสิ มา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  แต่เกมนี้เล่นคนเดียวก็ได้นะคุณผู้ชมเอาจริงๆแล้วผมว่ามันก็สนุกเหมือนกันนะ เดี๋ยวเปลี่ยนดาบก่อน แจ๋ว เท่จังวะ นี่แน่ โคตรเท่ทั้งขนาดทั้งปืนเลยผมชอบอ่ะมึงมากันเยอะเลยกูรอทีเดียว เอาเลยป่ะคุณผู้ชมมา โอ้โหเคลียร์หมดอ่ะ ชอบอ่ะผมชอบมากเลยอ่ะหลบเก่งจริงๆนะมึงเนี่ยไอ้บาสเนี่ยกูจะตามมึงไปจนตาย มาหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน คนพยายามทุกคนพยายามผมจะกด ulti นะผมจะกด ulti นะ เอาละ ตึบ ปาดหน้าเค้กหรือเปล่า ว้าว อุ้ย ulti เท่ ulti ดาบเท่จัด เข้ามามึงมึงมารวมกูให้มึงมัดรวมกันมาเลยไอ้เวน ไอ้เนี่ยมึงเข้ามากูมีของดีเว้ย นั่นบอสเหรอนั่นบอสใช่ไหมหืม มาอยากตีกับบอสได้ดิ ulti ไปเลย บอสตัวเบลเริ่มอ่ะคุณผู้ชม เอาเว้ยตับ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 นั่นแน่ แป๊บนึงเพื่อนกูยังไม่ว่างขอตีบอสก่อนแป๊บนึง มาดิไม่เท่าไหร่นี่หว่าบอสอะไม่เท่าไหร่นะนี้ ไม่เท่าไหร่นี่ว่ามึงอ่ะปะโถไอ้หำ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่บอกให้ <laughs> ป่าผมมีของดียังไงล่ะโอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแมป Hunty Zombie นะครับสำหรับผมเลยนะผมติดแมปนี้แน่นอนแล้วผมก็จะเล่นต่อนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นนอกรอบก่อนแล้วกันเพราะมันสนุกมากนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ enjoy กับวันหยุดเล่นเกมให้เต็มที่พักผ่อนให้เต็มที่นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ